สวัสดีค่ะทุกคน Morning ค่ะ เช้าที่สดใสนะคะ วันนี้วันนี้นะคะ ถือโอกาสจะมาทำขนมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ คือน้อง request นะคะ ว่าอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อยากกินแบบคุกกี้อะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ทำให้นะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้ค่ะ ก็เลยทำให้น้องสักหน่อยนะ เห็นบ่นว่าอยากกินตั้งแต่เมื่อวาน ก็เลยเออ ถือโอกาสมาทำแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ แป้งก็จะมาทำทาร์ตบราวนี่นะคะ ให้น้องกินค่ะ เพราะว่าเมื่อวานแป้งไปช็อปมาก็ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นทาร์ตสำเร็จรูปนะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราจะมาทำเนื้อบราวนี่กันนะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าออกมาจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ แต่ตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบค่ะทุกคน ก็ขาดเนยนะคะ กับผงโกโก้ เดี๋ยวแป้งจะสั่งพี่เซเว่นให้เขามาส่งนะคะ เดี๋ยวรอให้เขามาส่งอุปกรณ์ครบเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ได้อุปกรณ์ครบกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะใช้ช็อกโกแลตนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มารวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องใส่เนยลงไปเลย เราจะทำการใส่เนยลงไป อันนี้เราไม่มีที่ชั่งนะคะทุกคน ที่ชั่งกรัม ต้องไปซื้อค่ะ ตอนนี้ก็กะกะเอาไปก่อนเนาะทุกคน แต่เรามั่นใจว่าต้องออกมาอร่อยแน่นอน มั้ง <laughs> มั้งนะ ประมาณนี้พอแล้วเนยเนาะ อีกนิดหน่อยไหมอะ เท่านี้แหละ ทุกคนมือใหม่หัดทำนะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีที่ชั่งก็น่าจะโปรมากกว่านี้นะ เออ เดี๋ยวรอที่ชั่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอเอาเนยไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ น้องเนย น้องเนย ทุกคนเสร็จแล้วก็จะใส่โกโก้นะ อันนี้คือโกโก้เราไม่มีนะคะ ก็สั่งเซเว่นมาเมื่อกี้เลยเนาะ ลืมซื้อโกโก้มา ลืมซื้อผงมา โอ้ยแกะไม่ได้ นี่นะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่โกโก้ไปเลย ใส่ซองนึงไปเลยดีไหมอะ ทุกคน นี้เราก็ไม่ทราบ นั่น เราใส่ทั้งซองไปเลยค่ะ เราจะใส่ทั้งซองไปเลยค่ะทุกคน ไม่วัดอะไรทั้งนั้น เสร็จแล้วนะคะ มีช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนยนะ แล้วก็ผงโกโก้ แล้วก็เราจะเอาไปเวฟกันนะคะ ตอนเวฟนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนปานกลางนะ แล้วก็เวลาเราก็จะตั้งอยู่ที่ ห้าสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะ พอครบแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมาคนนะคะ ออกมาคนเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเวฟใหม่อีกนะคะ อีกรอบหนึ่งนะ ทั้งหมดนะคะ เราจะเวฟเป็นสองรอบนะคะ นำน้องเขาไปเวฟให้น้องเขาละลายนะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพักส่วนของตรงนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะวางพักไว้นะคะ แล้วเราจะมาทำอีกส่วนหนึ่งต่อ ต่อไปเราก็จะทำอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะตอกไข่ลงไปเลยทุกคนใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ อันนี้แป้งกะนะคะ อันนี้ใช้กะเอาล้วนๆเลยนะทุกคน ทุกคน เยอะไปไหม ไม่ เราต้องเอาอีก พอแล้วเนาะ แต่ว่าช็อกโกแลตมันก็ขมอะ ยังไง นิดนึงเนาะ ใส่ไปเลยเนาะ โอเค ยังไง เหลือ เหลือนิดนึงก็ได้ ตลกอะ ทุกคนเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็คือกะเอาล้วนๆทั้งหมดนะ ทุกคนอย่าซีเรียสนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการคน แบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายหมดเลยนะทุกคน คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะคะ ทุกคนพอคนไข่กับน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เราก็เท ช็อกโกแลตนะคะมาผสมนะคะ แล้วก็คนกันไปเลยค่ะ แป้งลืมถ่ายให้ดูนะ ตอนใส่ คนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งกันต่อเลยนะ ทุกคน นี่ เราก็จะมาทำการร่อนแป้งกันนะคะ ทุกคน อืม แล้วก็ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เฮ้ย เราใส่แป้งเยอะไปหรือเปล่า ทุกคน ดูค่ะ เราใส่แป้งเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ มาใส่พิมพ์ข้าวอบกันนะคะทุกคน นี่ พิมพ์ก็จะเล็กๆน่ารักแบบนี้เลยนะ เมื่อวานไปแอบซื้อมาน่ารักมาก น้องอยากกินพอดีก็จัดให้เลยค่ะ ดูสิ นี่เราก็จะเรียงพิมพ์แบบนี้เลยนะคะทุกคน หาซื้อได้ง่ายๆเลย แถวที่แมคโครก็มีนะ หรือว่าร้านขายเบเกอรี่ก็ได้ค่ะ เราก็จะวางพิมพ์ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาช็อกโกแลตนะคะ มาบีบใส่เลย นี่เราก็จะบีบใส่ทีละอันเนาะ แป้งก็จะบีบใส่พอดีนะ ไม่เยอะไม่น้อยเนาะ แต่รู้สึกว่า ทาร์ตของเรา จะเล็กไปหน่อยเนาะ มันจะมีแบบขนาดที่สูงกว่านี้นะ สามารถใส่ น้องช็อกโกแลตได้เยอะกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือถาดตื้นไปหน่อยนะทุกคน ทาร์ตน้องตื้นไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นการทำครั้งแรกของแป้งเลยนะ ขนมเนี่ย ลุ้นมากว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวให้น้องเป็น commentator เนาะ แต่แป้งว่าอร่อย เชื่อสิ เพราะเราเก่งอยู่แล้ว โอ้โห นี่ก็คือทำเผื่อคนทั้งหมู่บ้านเนาะ หยอกหยอกหยอก เมียว ทำกินเองค่ะอันนี้ ทำเผื่อพ่อกับแม่ด้วย ว้าย sorry เดี๋ยวตอนเย็นพ่อกับแม่กลับมาเดี๋ยวให้ชิม แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าคอมเมนต์ให้ฟังนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคนทำยังไงดีอะแป้งลืมใส่ผงฟูอะทำมาถึงนี่แล้วอะไม่ทันแล้วเนาะ เออ ก็ใส่ไปแบบนี้แล้วกันเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ประสบการณ์เนาะ <laughs> ทุกคนเราก็พร้อมเข้าอบกันแล้วนะ มาค่ะทุกคน จะรอดไหมนะ จะรอดหรือจะร่วงนะ ยังไงดีคะ ยังไงดี ก็รอน้องได้เลยนะ นี่ อุณหภูมินะคะ แป้งก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะ แล้วก็ เวลานะคะจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวน้องอบเสร็จนะ เดี๋ยวน้องอบเสร็จนะ แล้วก็ จะพามาดูกันค่ะ แอบลุ้นนะ <laughs> ทุกคน เราลืมใส่ผงฟู แอบลุ้นมากว่าน้องจะ ทานได้หรือเปล่านะทุกคน ทานได้แหละ แต่ว่าหน้าตาจะออกมาแบบ สวยหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะ ทุกคนว่าไปน้องก็ฟูให้อยู่นะ นี่ไม่ได้ใส่นะเนี่ย เอ้ย หน้าตาน้องใช้ได้เลย งั้นแสดงว่าผงฟูไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ปัญหาก็คือรสชาติลุ้นมาก เออ ลุ้นไปกับน้องนะคะ กลิ่นหอมมาก ตอนนี้กลิ่นหอมทั่วบ้านแล้วอะ กลิ่นอบอวนไปทั่วบ้านแล้วค่ะทุกคน ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอมากเลย เอาเย้า เอาเย้า อืม นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามาแอบดูหน้าตาของน้องเขาเนาะ โอ้ my god ทุกคนมันเหมือน ดูสิ ทุกคนดู เป็นยังไง นี่ ดีมาก กลิ่นหอมมากทุกคน ทุกคนแต่สีคุกกี้มันเป็นอย่างเงี้ย มันคือปกติหรือเปล่า ขอบขอบอะ หรือว่าเราใช้ไฟแรงไป เดี๋ยวรอให้น้องเย็นก่อนเนาะ อ่ะ น้องเบมลองชิมซิ ฝีมือพี่แป้งเป็นยังไงบ้าง ไหนขอดูตรงนี้หน่อย อุ้ยเนื้อข้างในชุ่มไหม ชุ่มมากเลย ไหน คอมเมนต์หน่อย รสชาติเป็นไงบ้าง เอาคอมเมนต์มา ตามที่แบบรับรส
กรอบนอกนุ่มใน ไม่ค่อยมันหวานหวาน
แล้วชอบไหม
อืมเหมือนเหมือนคุกกี้อะไรเงี้ย
เออ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางจะเป็นบราวนี่ไง
เนื้อข้างในจะนุ่มกว่าข้างนอก
อ่า มันกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
อืม
แล้วหวานพอดีป่ะ หรือว่าหวานไปหรือยังไง
พอดีถ้าหวานกว่านี้ก็
เปรมชอบไหม
ชอบชอบจริง
<laughs> โอเค ถือว่าผ่าน เดี๋ยวจะเอาให้พ่อกับแม่ชิมตอนเย็น ให้แม่ทำอีกไหมคราวหน้า
อืมครับ
ทุกคนในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วนะทุกคน <laughs> ตะกี้ก็ให้น้องคอมเมนต์ไปแล้วนะ เออคือ โอ้ยทำขนมครั้งแรกก็คือเหงื่อไหลใครย้อยไปเลยทีเดียวนะ ทำขนมครั้งแรกดูหน้าตาเป็นยังไงคะทุกคน นี่ เออ เป็นยังไง มันเป็นยังไง อุ๊ย มีคนแอบหยิบอีก เมื่อกี้ เป็นไง อร่อย ถูกใจเปรมแหละ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ อืม ทุกคนข้างในมันนิ่มอ่ะ แบบ เป็นเนื้อแบบ เนื้อบราวนี่ที่แบบนิ่มๆอ่ะ เนี่ย ข้างในเป็นเนื้อบราวนี่นิ่มๆ ไม่หวาน ดีนะที่เราใส่น้ำตาลเพิ่มอ่ะ ไม่งั้นต้องมีขม อืม อร่อย เดี๋ยวตอนเย็นจะมาบอกว่าพ่อกับแม่ชิมแล้วจะเป็นยังไง แต่เราโอเคอะ โอเค ไม่ได้พอทำเองนะ แต่มันโอเคจริงๆ <laughs> ไม่เชื่อดิ มันอร่อย มันนิ่มข้างในอ่ะ อืม และ โอ้โห เราจะมาแหวกตรงกลางให้ดูนะ อึ๊บ นี่ เนื้อตรงกลางน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ชุ่มๆนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นด้านหน้าของน้องเขา ทุกคนก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ พอเราชิมไปแล้วนะ ก็บอกว่ามันรู้สึกว่ามันขมไปนะ ไม่รู้ว่าพ่อกินหวานหรือเปล่านะทุกคน เออ ส่วนแม่ก็อิ่มยังไม่ได้ชิมเลย ก็คลิปหน้าแป้งจะทำอะไรให้เพื่อนๆดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราทำทุกวันก็ต้องเก่งขึ้นใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวได้เครื่องตวงมาเมื่อไหร่ที่ตวงกรัมมาเมื่อไหร่นะ ก็น่าจะเลิศมากกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็คือแบบกะกะเอามั่วๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากที่เพื่อนๆดูจนจบคลิปนะคะ ดูมือใหม่มั่วมาก ใช่ คลิปนี้ต้องชื่อมือใหม่มั่วมาก ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ คลิปหน้าแป้งจะมาทำขนมอะไรให้เพื่อนๆดูกันอีกก็มาดูแป้งกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แป้งไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย